มาข่าวนี่มาทางนี้โดดเอ่อ
ข่าวไล่บ่
ข่าวไล่แล้วบัดนี้เนาะ
ข่าวไล่
ข่าวไล่
นั่ง
ไปถามว่านี่เราก็ว่าไอ้สาวจ้อยบ่ถ้าถามมันรถเอาชั้นเรากันเนาะ
ไม่ยัง
เจ้าหาผัว
สาวจ้อยนะ
แม่นถือผ้านะฮะ
ถือผ้าคาท้องเลย
ผ้าคาทอง
โอ
จำแค่เป็ดใกล้ๆเลย
้
จำ
บ่
ปั้นแหละ
ไว้ว่าดีเนาะ
อ้าวว่าคนมีลูกมีผัว
มีนี่แหละเพิ่นเด้อคัน
คือข่อยว่าเอานะอยู่น้ำปอก บ่ได้นะบอลเว้า
โอ้อยู่ข้าง
บอลน้องมันได้ได้
เอออยู่แถวนี้บ่ได้บ่แถวนี้ พุ่งเข้ากะลี พุ่งดีเนาะ
ห้ามเลยเพราะให้ไปไหนอยู่ เออตัดหยำยันยันมันยึดมาหนาอยู่
แต่กำลังประมาณสามสิบนาที
หากระหอดดิเอ้า พอดีได้ป่ะ ง่ายกับไม่ ข้างหน้านี่คือกันป่ะ
มาข่าวนี่มาทางนี้โดดเอ่อ
ข่าวไล่บ่
ข่าวไล่แล้วบัดนี้เนาะ
ข่าวไล่
ข่าวไล่
นั่ง
ไปถามว่านี่เราก็ว่าไอ้สาวจ้อยบ่ถ้าถามมันรถเอาชั้นเรากันเนาะ
ไม่ยัง
เจ้าหาผัว
สาวจ้อยนะ
แม่นถือผ้านะฮะ
ถือผ้าคาท้องเลย
ผ้าคาทอง
โอ
จำแค่เป็ดใกล้ๆเลย
้
จำ
บ่
ปั้นแหละ
ไว้ว่าดีเนาะ
อ้าวว่าคนมีลูกมีผัว
มีนี่แหละเพิ่นเด้อคันบ่มีผัวกันเนาะคันบ่ได้ลูกนี่ติ
เนาะ แม่น
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะกำลังว่าสิ
ยิงยิงนี่บัดนี้เอาพ้นยิงใส่
อ่านั่นเพิ่นว่าบ่ที่เพิ่นเข้ามานี่มันดินบวมพี่น้องฝนตกเบิดมื้อ
ใส่บ่พ้น
แล้วถ้าว่าแทนมามันนั้นมีตัวดึง
อืม
ดึงดึงถอยหลังเลย
ใส่ลังบ่
ยันว่าขุดแล้วก็เอาพัดไม้พ่นไม้น่ะ
แรงเนาะมันจังได้เนาะ แม่แม่แม่
บ่น่าบ่แจนเอาไปหน้าก็ค่าเติมให้เบิดแล้ว
แต่เราเข้ามามื้อนี้ข่อยยังคิดว่าเราสิบ่เข้า
ก่อยในคิดตอนแรกคิดว่าเจ้าจอดอยู่บนรถตอนนั้น
ทำเราเข้ามาวะมื้อนี้น่ะบ่แซนน่ะ
เออแน่นอนแหละ เห็นเมื่อวานนี่เราหลับตั้งแต่วานนี่ดิ
แต่เราขอมาเด้อ
โอ้ย จำมิ่งๆมาเนี่ย
พูดหนีพูดมือแล้วฮะกะ
ว่าไปทางไหนหรอกดิ
ได้
จะผมเห็นระบาดเนาะ ว่าที่จริงเราเข้ามาแต่บัดแรกเขาทางจวดไปเลยมันก็สิได้อยู่ นี่เขามาแบบยุ่ยยุ่ยเนาะ
เบิ่งเบิ่งช่องช่องชิโร่ที่ประเทศ อืมหมูทุ่งดิ
โห เราเฮ็ดไปคือแบบ คือเฮาทืบดินทรายให้มันอ่อนอะไรมันจึงได้
เออแล้ว
ยืดยืด
เฮ็ดเบิ่งดูแล้วเดี๋ยวมันก็ได้ เออ มันมันก็อ่อนแล้วเนาะน้ำ
ไม่จวดเบี้ยว่ะ
มันก็บวมเข้าบวมเข้าแล้ว
เตรียมก็มีดวงเดียวเนาะมีสองดวงมาคุดช่วยกัน
อืม เดี๋ยวน้อง
จักแล้วให้ดึงเนาะ
เอารู้จักมาดึงรถเห็นแน่นะว่าฉัน
ได้แล้วเอ็มร้อยกว่านึงว่ะ
เออ ว่ายังเป็นลายเชื่ออยู่บ่จีเด้
เป็นคนบ่หยุดนี่ติ
รวมแล้ว เห็นว่าอยู่ก่อยเพื่อนนั่นชาวต้าอันก็ว่าต้าปีที่แล้วก็โอ้ย
เบิดปี
เหยียบชุดเทียบชุดแดน
น้ำมันมันเปลืองแรงบ่
เออ
เบิ้ลจะว่าไปหาเบิ้ลยางรถดีดวะ
จะหลุดวะ
ข้าหยุดหน้าเคลื่อนชาวต้าก็พูดหนึ่งข้าบอลกก็บกพูดหนึ่ง
เบิ้ลไปทั้งเบิ้ลเสียน้ำมันทั้งของมันคาเนาะ คาอยู่ไหม
ได้อยู่บ่มาได้
ไป
ห้าสิบห้าสิบ
หาผู้เชี่ยวชาญเนาะ
เออ
มันไม่ไปใช้
ขาตั้งกลมตั้งกล้องไม่ได้เอามาบ่ว่าจิ
ตีนมันบ่ได้ดินดอกดิ ตีนมันบ่ได้ดินเนาะ
เอามาอยู่บ่
มันอยู่ขี้ดินอยู่
แต่มันนี่ก็เอาไม้มาห้องพืชมันก็กิ๊กขึ้นแล้วก็แล้วก็เอาไม้ใช้
อย่างนั้นนะเนาะ
โอ้ยทำมีน้ำมีขี้ตมขี้งออยู่ก่อน
ไม่ได้เอามาบ่
มีบ่ขี้งอบ่ได้มันบ่มีขี้ตม
เออเป็นหยังบ่เป็นหยัง แค่นี้แต่มันนี่เนี่ยหมั่งอยู่เนาะ
อืมมันเป็นขี้ตมห้องเอากิ๊กมันยาก
อันนี้มัน เป็นดินทรายบ่
นี่ห้องเอาไม้ห้องพืชก็กิ๊กขึ้นก็เอา
อืม
ไม้ทบใช้ ดวดเลยล่ะ
สมอยแท้มันนี่เนาะ
ในสวนเราบ่อยู่เลยเรา
บ่
ไปบ้านเข้าบ้านแล้ว
คนไปทำเมียเราบอก
วันนี้เราก็ได้น้ำนี่แม่นแล้ววันนี้ยันเราอยู่เบิ่งน้ำช้างเนาะ
อ่า
นี่ยันขึ้นไปหุ้นบัดนี้
บอกเราเมื่อวานนี่คือแต่ว่า
บ่
บ้านในแล้วว่ะ
ถ้าว่าบ่เอาแล้วเมียกันละ
เอฟ ซี มันเฮงบ่ได้นี่ได้เรื่องลูกเรื่องเมียนี่
อืม
เนาะ
บัดนี้หนึ่งมาทั้งหน้าบัดนี้มันผัดเป็นคุ้มบัดนี้
ทางหน้ายังว่าพอสิได้อยู่แล้วเฮ้ย
ว่าทั้งหน้ายังว่าบ่ดื้อปานใด ข้างหลังสิมันดื้อแน่
เนาะ
มันเกิดคือกันแล้วผลมันเป็นพักเนาะมันจองไว้เลย นี่รถอีแท็กมันคอนไอ้สวนมันได้เฮ้ยมันดึงเป็นหยัง
นี่น่ะ
ว้าว สิได้อยู่ว่าสภาพนี่
โอ้ลงคักลงแน่ดีเลยพี่น้องโอ้
เนาะ จำ
จำเต้เพบอยู่บัดนี้แค่แม่นว่าตีนชูนโตเลยแฮงใน
ขึ้นเบิ้งคนเด้อ
หึ
ขึ้นขึ้นกับบ้านเบิ้งคนเด้อ
เบิ้งจะเบิ้งเลยน่ะบวมหมดตั้งแต่พี่อุกขี้อีกนี่ ประมาณพี่กะ
ไปขึ้นขึ้น
ขึ้นเลยบ่
ขึ้นได้บ่
เฮ้ย
เป็นหนึ่งฉันเด้อ ตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเลยขึ้นไปขี่หมักกระโยกก่อน
มามา ที่บาทเดียว
ว่ามันสิขึ้นบ่พี่น้องเนาะลุ้นเบิ่งเด้อ
ไปไป ไปอยู่อีกนะ เช็คระบบอีก หนึ่งสองสาม
ให้ผลไม้ยังไม่ได้ใส่เลย
ใช่เพื่อ
เอ๊ะไม่ ใส่บ่ เลยบ่ ไม่ห่าวหันเลยห่าวหันละ
โอ้เจ็บแล้วพุ่งเหรอ
มันก็ปีแต่ข้างเดียว
เนาะ
หาไม่
เอาขึ้นแล้วเนาะ
โอ้ยจะงามได้บ่เสียบ้า
ก็ถ้าผู้นั้นผู้นี้เจ็บเมียนมันลงครับ
เปอร์เซ็นต์ลง แม่นั่นนะ ป้าดขี่เต็มหลังเนาะ
คือกัน
โอ้พี่น้องลงคักแข้งก็ดีบาท เป็นอันนี้เนาะ
มันคือสิ่งที่ต้องงอนนี่ของมันเหรอ
ฮะ เจ้ายังว่านั่งมึงไหนข่อยนะ
โอ้ยเจ้าเห็นอยู่ไกลหมู่
เอา
เบิ่งนี่ปัดออกแล้วมี่
เรื่องหลายมันก็หลายอยู่เรื่องหลาย
นุ่งเชื่อเลยเมื่อวานนี่นะ
แกเชื่อใช่เลย
เอากี่ตม
อ๋อ
ปัน
ขังนี่ได้ลงแห้งที่ขังนี่มันขดเนาะ
มีตัวกิ๊กขึ้นฝนตกฝนตกอีกมัน เองกระติกเอา เอาขึ้นให้มันแล้ว
เอามากิ๊กอีก
เฮ็ดได้ได้ก็เฮ็ดไปก่อน
บางทีผลยันผลนั่นนั่นเนาะ
อ๋อฟ้าฝน มันเว้าบ่ได้ได
ผู้ โอ้โห คือเนาะปิ๊กกระจกนี่เนาะ เข้าไปเบิดเลยผู้ เนาะ
เทคนิคเดียวเด้
เอ้า
มันบ่มันบ่วิดนะ บ่วิดมันลงต่ำนะ มันบ่วิดบังจิกเท่านั้น
ขุดเอาบ่
อืมไปเอามาเบิ่งก่อนสิ
โอ้หยาดยิ้มยับยิ้มยับเลยเด้
โอ้ฝนตกใส่นี่ให้ เละเทะเข้าไปเลย นี่แหละ มันครับ
ดึงมันก็เนี่ยฉันคิดว่าดึงถอยหลังมันดึงบ่ได้มุ้ยอันแนวเกาะมันเนาะ ดึงก็ต้องดึงได้แต่ดึงไปหน้า
แต่มัน แต่มันได้อยู่แหละมันเป็นอันบ่ได้แห้งเลยตีนบ่ได้ปิ้นนู่นแหละกล้ารุนข่อยกัน
การนั่นใดกัน
แต่ได้กลืบลงละตีนกันคือว่าบ่มีเหือมีแห้งเลย
แข็งนี่นะแฮงก็คือ ฉันเชื่อว่าถามว่าเสียมากมันบ่เป็นนาท้าเนาะอ่าฝนมาแบบแฮงสินัก
จักน้ำเลย
ถอดไปเลยได้ ว่าข่อยจักคือกัน กำลังลงมา เออสิบอลเล็ก ตายอยู่เนี่ย
คือข่อยว่าเอานะอยู่น้ำปอก บ่ได้นะบอลก็
โอ้อยู่ข้าง
บอลระวังยังบ่ได้เด้
ไปอยู่แถวนี้บ่ได้บ่จัง นี่ก็กะลิ พุ่งมาดีเนาะ เอาอันน่ะในห้องขึ้นมันเนาะ บ่เฮายึดขึ้นแล้วเฮาเอาไม้ที่ตีนลงแล้วเฮาก็จะหาจังหวะไม้ดีนะ
อย่างนี้เนี่ย
รถไม้ก่อนเออเราหาจังหวะไม้ โอ้โหบ้าอยู่
ได้
ลงมา
ได้อยู่บ่
อยู่แถว
ได้อยู่บ่หมดกี่
ชนบทกันเนาะ ไปของเพิ่นเนาะ
นี่จะไป
นี่แหละ
จะไป ไปกิ๊กแค่นั้นทุกแนบ
ใช่บ่
ลงคักดีเนาะ
เจ็บมับพี่น้อง
โอ้โหโอ้โหขุดลงไหลให้สิบวมได้นะ เขาขุดลงกับบัดเขาสิเอาไม้ห้องใส่พุ่นจิกเต่งมันก็ม่วมวาบลงหมดแหล้ว
เบิ่ง
เออ
วิทย์บ่
ได้อยู่ เต่งลง เอามันทางลงก็ลงอ่ะ
สั่งปิดเนาะ
ได้ป่ะ
ผู้ดี
พอดีซะหน่อย เอาไม่
เฮ้ยเห็นป่ะฮะฮะเห็นถือเห็นเป็นหน้าไม่ดินชายนะ
อืม ต้องเอาไม่เสร็จบ่
จะเอาไม้มางัดใส่เผามัน
บ่บ่บ่ ไม่แต่ห้องตีนมันเลย
เอ้า คานมันนะ เอาไม้มาใส่คานก็หามรถเนาะเอาครับเนาะ เอางัดคืออันเฮางัดนี่นะชบเขาบนนี่จะหงุยขึ้นอยู่ปะยัก
คือจัก โอ้ท่
นี่บ่อันนี้บ่ใช่ตีนนะบ่ตะ อืม
มันสิรับน้ำหนักได้อยู่บ่เห็น
อืมได้อยู่ครับ
ฮะ
ได้
เบิ่งได้ไหมยันว่ามีตะปงตะปูพระเจ้าตอก
โอ้ย เป็นท่านี่ เนาะพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องตกใจ
ใจอยู่เรา
ต้องตกใจ
ก็ได้
อ่าเห็นบ่เขาให้บุญของเขาอันอ้ายเพิ่นได้เก่ากับพากันอ่าเอารถปอดเพิ่นมาดึง
ยังบ่ได้เป็นการเป็นงานอย่างนะก็สิว่านี่นะ
กูหมดมือเลยติ
ว่าคุมมันน่ะ รถขึ้นเลยบ่
จะตีอยู่
ข่อยว่าไม่นะสิยูบลงเลยข่อยว่าถ้าข่อยเบิ่งนะ
นั่นแหละ
มันก็
บวมเลยดิ
แม่นมันได้บวมเลย
มันไป
นี่บ่
บ่
เออเอา
เนาะ
ปูดไม้ปูดวาบลงอยู่พู
อือฮึ
เป็นน้ำออกอีกอะ
เป็นน้ำแล้วบัดนี้
อือฮึ ลงพุงเถือด
ขึ้นอยู่บ่
เบิ่งนี่แหละมันลงพุงเถือดมันสิบ่นี่บ่ แบบนี้ก็มันยุบลงแน่นแล้วเขาก็ไม้จิกแล้วก็เอาอันห้องขึ้นอีก
อ่าฮะ เอาไม้ใช่ไหมอีก
ให้มันลงแน่นๆแล้วสินะ
โอ้หลุด
เพราะตัวนี้มันอย่างนี้
อืม
มันถือว่าเขาต้องขุดขุดเอาไม้เข้าไปในอีกบ่
เอาสว่านเส้นกลางเลยติ
น้ำไง
น้ำนี่ผัดบุญเนาะ บนนี่ได้จ้ะจ้ะ นี่
ขุดน้ำมันจากว่า
เอ้ามันก็โอเคเพราะมันวิดตีนมันเด้
บ่เลิกซำนี้อยู่ติ
นี่นี่นี่บนผมว่านี่ เออเออ ขุดลงไปได้เนาะ แม่นขุดเอาไม้ยาวๆให้มันกลายไปได้ให้มันอยู่บนกลางเนาะเต็กบนกลางเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งจ้ะ งานเขาเหมือนเขางานในงานเขา
เออ ของเท่แล้วแหละ
เท่เลย
บอกได้
ของแท้เลยตัวนี้เหมือนของปลอม
ไม่ใช่ของปลอมแล้ว
บ่ได้เป็นก๊อปปี้เลยนี่
นี่นี่
อืมของแท้เลยบ่ได้เป็นก๊อปปี้เขาบ่เชนจังนี้
ขุดน้อยแต่
เบิ่งมาพุดช่วย
นี่หนึ่งเอาเอาไม้นี่ลงเนาะ
เด้อ เนาะ
พออยู่พื้นมันเป็นเป็นน้ำเนาะ
โอ้ เอ้ามันเป็นดินทรายดิ มันบวม เก็บน้ำอยู่แล้ว
เด้อพี่น้องเอ้ย
ดีแต่บต่อเนาะ
โตนี่พอเฮง
อืม
ยันเป็นนู่นจะต่ออยู่
เนาะ
ขึ้นตอนนี้จักตีนจักหยังน่าจะไปก่อน
คำว่าเปอร์เซ็นต์ว่านี่เอายังดึงเสือกบ่
ดึงกระบอกเชนแล้วก็ต้องได้เข่ามาข้างหน้าคือเรา
อืม
เปิดทางหลังมีเนาะเกาะ
นี่มีดึงดึงเคยดึงอยู่
ข้างหลังรถเจ้าได้มีเนาะเกาะอยู่บ่
แม่ แม่ก็ผูกใจข้านแต่นี่ดิ
อ๋อ
นี่
จักยามใดเนาะ
เข้ามาก่อนเนาะเด้
จักยามไหนเราสิมาเอ้า
ถ้าไปเฮือนในสิงพี่น้องเอ้ย
ลองดู
ไปเฮือนในสิงบ่
ขุด มือสั่นพุ่นบ่
วันนี้เนาะ
ใหญ่บ่คือรถไถโล่งแน่เนาะ
รถไถโลมว่าเอาไม้งัดรถ
ไปไหนแล้วมันไปล้มเลย มันเห็ดง่ายไง
มันจะไปท่าบ่เสียดมามันยันฝนตก
อ๋อแต่นี่ยังหยัดพวกเวกอยู่น่ะ
อ่ะ อีกวะ ลองแค่เบิ้งบัด
แต่จริงนะบัดเฮากิ๊กลมก็มัวมัวมันก็มันอยากเอาเข้าได้จักหน่อยนะ
บ่ได้สอดใหม่แน่เนาะ
ตัดลงเอออีกนิดนึง เอ้ย อืม เอาลองเบิ้งบัดนี้ มันขึ้นเดี๋ยวจังหาวิธีอีก ถ้ามันสิได้ได้แต่ว่าบ่ได้ก็ต้องได้ได้เฮ้ย
เนาะ
ไม้เฮาน่ะมีอันนี้บ่สิ
อืม เออไม่เกินบ่สิบ่นี่เราหลายอยู่บ่สวน
เนี่ยเนาะ ก็เพียงมันพลิกขึ้นได้นะ
แม่นแม่น หมุน แกล้งรถไถนะบัดนี้
นั่นนี่
อึบ อึบเฮ้
ติงอยู่ติงอยู่
ย
หิบแต่หาไม้มาสอดก่อนนะ รู้ดีบ่
ได้อยู่
ยากเลย
อืมไม่ก็เริ่มบวมแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไม่ก็เริ่มบวมแล้ว หาในห้องบ่จิ ห้องเผาห้องเผานี่นี่ สดเจขึ้นเผาคนอีกก่อน
คุดอีกว่ามา คุดพอดีเสียบลงใช่เนาะ
นี่นี่นี่สดขึ้นเผาตัวนี้นี่เอาสดเนี้ยลูกไปห้องขึ้นเผาอยู่
เอาไปห้องที่ตีนี่
ห้องตีนเลยห
ห้อง้ตีนได้บ่
องตีนไว้แมน
ขึ้นได้บ่ เดี๋ยวมันได้ห้องตีนเลย
เออ เออห้องตีนไว้
บ่บ่เจิดลงนะบ่เจิดลงบ่เจิดลง เด็กหางยาวแล้วเด็กหางยาวเลย
ไปอยู่บ่ได้ ทางนี้ป่ะ
แล้วมันชุดแล้วมันชุดแล้วเออ เด็กหางยาวเลยเออ
เอาอีก
เออเออ ชุดบ่ตา
ได้ปะ
มันชุดอีกแล้ว มันยังเรื่องอยู่นะถอนออกก่อนนะยิดถอนออกก่อนเอาเอาเอาตัวนี้เข่าไปพื้นก่อนยังเด็กนั่นยังเด็กไม่เข่า
เอาตัวนี้ห้องก่อน
มีอะไรจะกลัวมึง
เออ
หัวมากไปบ่เบิ่งเลยเนาะ
ได้ป่ะ
ไอ้เต้ยแน่ผมเต้ยอยู่ดิลม
เอาเลยมาเลย
ความหวังพี่น้องเอ้ย
แค่ก้อนดินบล็อกปูนผืด
อันนี้ก็จะว่า
ไม่เนี่ยบ่ได้หมื่น
เอามาทิมใช่ทิมใช่ให้มัน
ดินบอกน้ำหิมหัวแล้วอยู่ไป
เออ เอออันนี้บล็อกรถมันถิ่มแทนผืด ไม่นั่นบ่ได้มันหมื่นก้อนกลุ่มกลุ่มเลย
นี่น่ะรถแล้วน่ะ
ดินบอกเราอยู่ไปถิ่มมันนะ
ดินบล็อกมันผืดเด้
แถวหัวนะ เอาไม้นะมันมืนได้ไหม
บ่คืด
จะดึงบ่
เออบาด
เดินแล้วนะ
นี่นะเห็นแต่รถแล้วแหละ
เอาไม่ออกก่อนก่อนจะจะบล็อก
แต่ไม่ได้จริงเนี่ย
โลมจำเป็นจำ
ว่ามันมันบวมมือเนาะ เอาเลี้ยงอยู่รถบ่ครับ เลี้ยงหรอกอ่าหลังมันน่ะ แต่มันได้บุตรเพื่อนนึงมันก็วิทย์แล้วดอก
เนาะ
เออ
ใช้จุด
พี่ไปหาตัวเมืองฮอดบอลสองหลักเลยฮอดเต้
ฮะ
ที่นี่หาตัวเมืองฮอดบ่สองหลัก
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนั้นไหน
กลัวได้
ออกไปนี่เอาไปห่างกันประมาณ ลักนึงเอาไปนี่ก็ลักนึง
เมืองชนนี่แหละวะ บ่ไกลดอกเนาะบ่ไกลปานใด
โคตร
ได้แล้ว น้ำ
ทางนี้ไม่ใช่บ่
บ่ไกลปานใดวะ
ใช่เออใช่กับเขากิ๊กไม้ก่อนขึ้นน้ำกันบ่น่ะ ต้องขึ้นน้ำกันบ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อจะ ช่วยเหลือเพื่อน
เนาะ
โอ้มีแนวดึงคือเก่าแล้วเนาะ
มีในดึงบ่ เนาะ
อ่ะเราซื้องัวเนาะโอ
ก็มีในดึงยัง้ว่าเอ้ยเนาะ
<laughs>
ต้นเข้ามาแน่
รถเผาเดี่ยวเลยเนาะ
แมน
เช่น
ได้ได้ป่ะเอาข้างนั่นป่ะ
เออที่มามานี่บ่
แมนมามาเฮือนเพิ่นเนี่ย
มาถ่ายคลิปเลยบ่
ประมาณหา โคเพิ่นเดียว ไปสิกลับออกไป
กินก่อนแขนห้อง
ยุบลงไปดินบล็อกแตกตุ้ยกันมัวว่าเก่าไปจัก หมดแตกบ่
คือว่า บ่ส่งแท้ว่าซั่นหั้นนะ
คนแห้งลงเม็ดใช่เนาะ ปุกเป๊กปุกเป๊กเลย
อ้าวบ้องก็มันแน่นเนาะ บ่ได้ยันบัดเข้าไปแล้วยันเหยียบ
บ่มันเป็นตกทับนี่เด้ ข้างหน้ามันเป็นตกทับเลย
อะไร
ข้างหน้าอีกบัด
คุดๆเอาดินบล็อกลง
ฮะ
โย่ไปหน้าเลยบ่ได้บ่โย่ซอยกันเนาะ
เพราะว่าสิ
ไปลองถอยก่อน
เพราะว่าสิออกออกเลยได้บ่บ่เข้าบัด
ออกไปหน้าเห็นไหม
แม่นๆ
เต็งแน่บ่ให้มันไหลคือ
พี่ข้างหน้าพี่จ๊ะ
เด้อเด้อเด้อ เจ็บไปหน่อยเอาออกก่อนบอก
ลงลงก่อน
โยกไปโยกมา
คันว่าปืดบัดแรกเลยก็สิไปได้อยู่ยึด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 อยู่
ทับลงเลยก็ได้ทำเลยเพราะให้ไปไหนอยู่ หยับเออทับหยับยันมันจะมันยึดมาหนาเลย
ว่าว่ามีได้แท้เพิ่นว่าแป๊บเดียวนี่แหละเนาะ
รวด
ล่มด้นแล้ววะ
ฮะ
ด้นอะไรล่ม
ยังบางยังพอชั่วโมงดอก
แต่กำลังประมาณสามสิบนาที
ก็ฮอดนี่ หากก็ฮอดนี่เอ้าวะ พอดีได้ป่ะ ได้เลย
นี่ง่ายไหม
ก่อนจะ
ข้างหน้านี่คือกันป่ะ
เออเดี๋ยวเชื่อ
โอ้มามาเท่นี้เท่นึงแล้ววะเนี่ย
หมอแต่เมื่อวานนี่นี่
งานน่ะ
ว่ามาคาอยู่ในวานเนี่ยกันเลยเนี่ย
บ่นี่หากก็มามือแรกนี่แหละมื้อนี้
ทั้งทีมงาน
มามาเมื่อก่อนก็บ่ได้
ออกมาเมื่อวานนี่
มันยังบ่ได้ตกเลย บ่ได้ค่าไปฮอดพุ่นแล้ว
อืม
ลองเบิ่งครับก็ได้ ไปแล้วได้ประเด็น
บ่เออเอาเส้นก็ได้อ่า ก็ได้ เดี๋ยวทีมงานมันมา โอเคโอเคเข้าใจเด้อ โอเค
อันนี้เราดึงที่ดึงให้โยม
โอเคโอเค
มันบ่มีเชือก
น้ำเริ่มออกเลยเนี่ย
อืม
ไม่หรอกนะ
ใส่เชือกติดรถไปรถไป เอาพอทีมงาน
ต้องเสื้อกล้ามเด้
ฮะ
เสื้อก็ต้องเสื้อกล้ามเด้
เสือกกล้ามได้ยังได้
เอาเชือกใหญ่แล้วเชือกเข่าทำ
เสือกข่าวเสือกพัดพุ่นแล้ว
ฮะ
ผมก็ยังไข่แห้ง
เอา
เนาะ
มันเจ้าที่จับมองไหนก็จับยากเนาะ
ถูกลายเนี่ยปุ๊บ
เออชุกลายมันพุ่มเขาวัดเอาอีกแล้วเขาจะจำกำปั้นนี่ก็อยู่
มีแต่ระวัง
ไปยืนแล้วสิ
พันสองพันเท่านั้นอ่ะ
นะไปสิจอยไม่ดีบาดนี้บ่เด้อ เข้ามาบาดนี้
วันไหน นี่วะ
แต่สมมุติว่าเฮาตีนดังวินเลยค่ะ
โอ้มันไปแล้วดอกวันนี้นะครับได้
ตีหน้าบ่ตกหลุมบ่
ดูกันบุดไปแล้วดอกวันนี้
อ๋อขอแค่มันขึ้นวิทย์นี่นะเนาะ
เออ แม่นบ่
ขึ้นวิทย์นี่นะสิคายอยู่
เจ้านะคอยเหยียบยึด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  ให้กลัวคนเอารถฟอร์ดตามต้นไม้
ทำได้บุดขึ้นแล้วก็ นี่
ไปจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพากันลุยเอารถขึ้นก่อนบัดเด้ <laughs> อ่าไว้พบไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดี